ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน Application RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด Application ได้ที่ Google Play และ App Store
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับ Wisdom WorldWide ค่ะวันนี้นะคะข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกเป็นเรื่องแปลกใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะแหมน่าสนใจอย่างเรื่องแรกเป็นยังไงคะ
ใช่ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการอวกาศแล้วก็ดาราศาสตร์เป็นเรื่องที่ผมชอบมากอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้จะไปกันที่ประเทศจีนนะครับเพราะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวกล้องโทรทัศน์วิทยุเขาบอกว่าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับหลังจากใช้เวลาสร้างมานานหลายปีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะครับของวงการดาราศาสตร์แล้วก็อวกาศโลกครับ
อืมค่ะ เออ ค่ะ
ประเทศจีนนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่ารวบรวมสิ่งประดิษฐ์แล้วก็สิ่งก่อสร้างที่สวยงามเอาไว้มากมายนะครับแล้วก็ล่าสุดกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดยักษ์ก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากใช้เวลาสร้างมานานกว่า 5 ปีเลยทีเดียวนะครับโดยมีชื่อเรียกว่า FAST ก็เป็นกล้อง radio telescope ขนาดใหญ่มีจานรับสัญญาณที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 500 เมตรซึ่งก็เทียบเท่าได้กับสนามฟุตบอล 30 สนามเลยนะฮะคือสนามเดียวเนี่ยเขาก็ว่าใหญ่กันแล้วนะครับแต่อันนี้คือเท่ากับสนามฟุตบอล
ค่ะ
30 สนามรวมกัน
อือหือ
แล้วก็มีการนำแผงชิ้นส่วนมากถึง 4,500 แผ่นมาประกอบกันนะครับก็คิดเป็นงบประมาณถึง 180 ล้านเหรียญสหรัฐหรือกว่า 6,300 ล้านบาทนะครับตั้งอยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่งในมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนซึ่งเป็นทำเลสถานที่รับสัญญาณที่ดีที่สุดนะครับ เจ้าฟาสเนี่ยนะครับได้ถูกบันทึกว่าเป็นกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก็ทำลายสถิติเดิมนะครับของจานรับสัญญาณของหอสังเกตการณ์ Arecibo Observatory นะครับในเครือรัฐเปอร์โตริโกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 300 เมตรนะครับโดยฟาสก็สามารถรับสัญญาณวิทยุจากอวกาศได้ดีกว่าแล้วก็สามารถตรวจสอบลึกเข้าไปในห้วงอวกาศได้ไกลกว่าถึง 3 เท่าซึ่งก็จะช่วยให้สามารถย้อนหลังกลับไปติดตามร่องรอยของประวัติศาสตร์ในจักรวาลได้ไกลมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับและขณะนี้นะครับฟาสก็ได้เข้าสู่กระบวนการตรวจเช็คครั้งสุดท้ายแล้วก่อนถึงกำหนดที่จะเปิดทดสอบในระบบเดือนกันยายนนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้นะคะจีนเนี่ยเขาผุดสร้างอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ถือว่าเป็นล้ำอนาคตที่เกิดขึ้นมากมายเลยนะ
อืม ใช่ นะฮะคือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวที่จีนสร้างเครื่องบิน
อืม ค่ะ
ที่ผลิตโดยบริษัทในประเทศจีน
อ่า
ลำแรกของโลกเลยนะที่จิตผลิตในจีนนะขึ้นมาแล้วก็ได้เปิดให้ใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ อ๋อ นะโอ้โหตอนนี้นี่เขาไปไกลละ
อืม ไปไกลแล้วนะฮะนี่คือใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะแล้วคิดดูนะครับได้ขนาดนี้มาเนี่ยวงการอวกาศแล้วก็ดาราศาสตร์จะไปไกลได้มากกว่าเดิมอีกแน่นอน
เออ โอ้โห เออนะแหมอย่างนี้ทางฝั่งของอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยอาจจะสั่นสะเทือนนะนิดนึง
ใช่ นะครับ
มาดูทางด้านของของกินกันบ้างกลับมาอีกแล้วนะคะกับเคลล็อกค่ะเปิดตัวร้านอาหารซีเรียลคาเฟ่นะคะซึ่งเป็นแห่งแรกของบริษัทในย่านไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กค่ะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันเพื่อเป็นการเพิ่มยอดขายซีเรียลในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
ครับ
ซีเรียลที่จำหน่ายในร้านอาหารแห่งนี้นะคะมีราคาอยู่ระหว่าง 6.50 ถึง 7.50 เหรียญสหรัฐค่ะลูกค้าเลือกได้ว่าจะนั่งรับประทานที่ร้านเลยหรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ รายใหญ่ของสหรัฐรายนี้ยังมีแผนที่จะเปิดบริการจัดส่งถึง ด้วยค่ะ ซีเรียลคาเฟ่แห่งนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์ของบริษัทค่ะ ขายซีเรียลในตลาดสหรัฐที่ถือว่าลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะผู้บริโภคเลือกที่จะรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมากกว่าที่จะกินอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาลแล้วก็ผ่านการแปรรูปมาแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะแนวคิดการเปิดร้านอาหารซีเรียลแบบนี้ไม่ใช่เป็นของใหม่แต่อย่างใดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษมีการเปิดตัวคาเฟ่แบบนี้แล้ว2สาขาด้วยกันโดยใช้ชื่อว่า The Cereal Killer Cafe ค่ะ
อืม นะฮะอันนี้น่ากินเนาะ
น่ากินเนาะ เออ
<laughs> คือพูดถึงซีเรียลแล้วเนี่ยคิดถึงตอนเด็กๆอ่ะคือเป็นคนที่แบบตื่นเช้าขึ้นมาจะต้องอ้อนแม่ว่าอยากกินซีเรียลใส่นม
มันเร็วง่ายสะดวกนะตื่นขึ้นมาเอาละ เราจะเรียกว่าคอนเฟกก็เป็นชื่อยี่ห้อเขา
เป็นชื่อยี่ห้อใช
อันนี้ของเคลล็อกนะคะใช่โอ้โห
่ เคลล็อก นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีเป็นซีเรียลแบบนี้ออกมาเยอะนะครับก็มีหลากหลายรสชาติแล้วก็ทำขึ้นมาสำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยก็เยอะนะฮะผลิตจากธัญพืชต่างๆอืม
อืม ใช่ เออนะคะบางคนก็นำมาแปรรูปอาจจะใส่เป็นลูกเกดหรือพวกธัญพืชต่างๆเนอะเยอะแยะมากมายเลย
อ่าใช่ ใช่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับอาหารที่ควบคุมน้ำหนักนะครับหรือว่าอาหารเพื่อเสริมสร้างเอาวิตามินเร่งด่วนด้วยนะครับทุกเช้าเนี่ยต้องมีเลยนะฮะอ่ะข่าวต่อไปนะครับอยากจะบอกว่าขณะที่แฟนบอลทั่วโลกตอนนี้กำลังเตรียมลุ้นอยู่นะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับในศึกฟุตบอลยูโร
อืม เร่งด่วนก็ว่าได้นะ ค่ะ อืม
2016 ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพแต่ว่าขณะเดียวกันครับที่ประเทศเยอรมนีเขาก็ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลโรโบคัพ
ค่ะ
2016 W ควบคู่กันไปด้วยครับ การแข่งขันฟุตบอลโรโบคัพ 2016 W ที่เมืองไลซิกประเทศเยอรมนีนะครับก็จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 20 แล้วนะครับซึ่งในปีนี้ก็มีทีมต่างๆส่งหุ่นยนต์นัก พันตัวและกองเชียร์อีกไม่น้อย เหล่านี้จะยังเทียบไม่ได้กับมนุษย์นะครับแต่ว่าพวกมันก็สามารถเตะบอลส่งบอลหรือว่าลากบอลเข้าประตูไปได้นะครับทางด้านของกรัตฮาร์ดครัชมานะครับ ด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งมหาวิทยาลัยบอนไรซิกบอกว่าแข้งเหล็กหุ่นยนต์เหล่านี้จะสามารถเอาชนะนักเตะที่เป็นมนุษย์ทั้งหลายหรือแม้กระทั่งทีมแชมป์โลกปัจจุบันได้อย่างแน่นอนภายในปี 2593 นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังต้องพัฒนาอีกมากและต้องอย่าลืมเปลี่ยนแบตเตอรี่ในหุ่นยนต์เพราะไม่เช่นนั้นหุ่นยนต์ก็จะไม่ทำงานนะฮะ ขณะที่กองเชียร์ก็ร่วมลุ้นกับการแข่งขันไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าความรวดเร็วของการแข่งขันอาจจะถือว่าอืดอาดนะครับอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะค่อยๆเดินค่อยเตะนะครับเมื่อเทียบกับฟุตบอลของมนุษย์ก็ตามแต่ก็ยังเชียร์อย่างสนุกสนานกันอยู่นะฮะดูดิ
ค่ะ อืม โอ้โห
นี่เลยอ่ะเตะเข้าไป
อ๋
<laughs> จะล้มหรือเปล่า
อ
<laughs> อ่ะต้องไปจับไปก่อนนะฮะ
เออนะคะเออก็ดูแปลกดีเหมือนกันเนาะ
นะครับ หุ่นยนต์เตะฟุตบอลนะเขาบอกว่าจะชนะมนุษย์ได้ด้วยในปี
อืม
2593
เดี๋ยวเรามาจับตาดูกันโอ้2,000เท่าไหร่นะคะ โหยังทันนะ
2593 อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ 2559 อันนี้
659
93โอ้อีกหลายปี 10หลายสิบปีอยู่
อีกหลายปี หลายสิบปีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนั้นอายุเราคงมากแล้วล่ะ
นะฮะ <laughs> อาจจะได้เห็นการแข่งขันฟุตบอลยูโรที่ใช้
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์แข่ง
นะ
น่ากลัวนะเอาจริง
น่ากลัวสิต่อไปมนุษย์แทบจะไม่มีบทบาทในสังคมละเออ
ใช่ นะฮะแต่สิ่งที่หุ่นยนต์ทำไม่ได้เหมือนมนุษย์ก็คือความรู้สึกนี่แหละ
ค่ะ
แน่นอน
คุณพูดโดนใจดิฉันมากเลย
<laughs> ครับผม
เอามาต่อด้วยข่าวสุดท้ายของรายการกันบ้าง
ครับ
นะคะแม้ตอนนี้เมืองไทยมีคู่แข่งแล้วนะ
นะฮะ
เพราะว่ามีการเล่นสงกรานต์เกิดขึ้นในต่างแดนค่ะซึ่งเป็นของชาวกรุงเย
อ๋อครับ อ๋อจริงเหรอ
เลวานของอาร์เมเนียนะคะก็มีการลุกขึ้นมาหยิบถังน้ำใส่น้ำรวมถึงภาชนะต่างๆสาดน้ำใส่กันเองค่ะในถนนเทศกาลวาดาวาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ท่ามกลางอากาศร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึง30องศาเซลเซียสค่ะ
อืม ครับ
วาดาวาเป็นเทศกาลทางศาสนาค่ะโดยจะจัดขึ้นหลังจากวันอีสเตอร์94 สัปดาห์ เข้ามา เขาบอกว่าแม้ว่าอากาศจะไม่ได้ร้อนอบอ้าวอย่างมากแต่ทุกคนก็ อย่างสนุก ซึ่งเทศกาลนี้ดูคล้ายกับเทศกาลสงกรานต์ของไทยนะคะที่มีการสาดน้ำใส่กันโดยไม่ถือโทษ และนอกจากกรุงเยเรวานแล้วนะคะเมืองอื่นที่อยู่ใกล้เคียงก็เล่นสาดน้ำใส่กันด้วย
อืม
แล้วก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่จะเดินออกจากบ้านโดยที่ไม่โดนสาดน้ำซึ่งทุกคนก็เข้าใจและก็ไม่มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันแต่อย่างใดค่ะ
โอ้โหดูเผินๆเนี่ยนึกว่าเทศกาลสงกรานต์ในบ้านเราจริงๆนะ
คือ
ใกล้เคียงมาก
ของเขาเนี่ยแค่30องศาเซลเซียสเขาก็ออกมาสาดน้ำกันแล้วแล้วคิดดูบ้านเราล่ะ
เออ ใช่แต่ 40นะที่ผ่านมามีสักวันที่ถึง40อยู่เหมือนกันนะฮะโอ้ดูสิ
40 โอ้นี่
<laughs> เออนะใกล้เคียงแต่จริงๆแล้วเรื่องของเทศกาลสาดน้ำอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่บ้านเราหรอกอย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนบ้านของเราเขาก็เล่นกันอยู่ในประเทศลาวนะฮะพม่าก็มีฟิลิปปินส์ก็มีเทศกาลสาดน้ำกัมพูชาใช่หมดเลยนะครับแต่ว่าดังที่สุดก็คือบ้านเรานี่แหละ
<laughs> โอ้โห ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ กัมพูชาเออ โอ้โห อุ้ยสวยนะคนเนี้ยเมื่อกี้สวยเนาะ <laughs> เดี๋ยวบินไปเลยค่ะ
เออสวยสวยสวย อยากจะไปเล่นด้วยเลย นะครับผมอาร์เมเนียนะโอเคมาทั้งหมดก็คือข่าวคราวที่เกิดขึ้นในรายการ
อาร์เมเนีย เออ
Wisdom Station ของเรานะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้
ค่ะ
แล้วก็ติดตามผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับรวมไปถึงดูผ่านทาง YouTube ได้ดูย้อนหลังด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้น่าเสียดายนะคะเวลาหมดลงแล้วเราทั้งสองคนรวมถึงทีมข่าวคงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ